สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบทานผักหวานกันไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปผัดใส่ไข่ หรือผัดน้ำมันหอย ก็หวานสมชื่อเลยละค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาบุกถึงสวนผักหวานที่จังหวัดนครปฐม จะเห็นได้เลยว่ายอดอวบใหญ่ แตกยอดดีมากๆ แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ที่จะได้ผลผลิตดีขนาดนี้ เขาจะมีวิธีการดูแลยากง่ายยังไง เราไปพบกับเจ้าของสวนคนสวยกันเลยดีกว่าค่ะ
ผักหวานยอดอวบเชิญมาดูใกล้ๆได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายฝนทองคำ อยู่หมู่ 8 บ้านยาง นครอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
คุณพี่ปลูกพืชอะไรอยู่คะ และมีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ผักหวานจ้ะ เขาก็เรียกว่าผักหวานบ้านอะ <laughs> เริ่มปลูกมา8 เดือน 7-8 เดือนอะก็ปลูกผักหวานแต่สลับดงไปเรื่อยๆปลูกไปผักไปเรื่อยๆไร่ฝ่าๆจ้ะ
ผักหวานดูแลยากง่ายยังไงบ้างคะ และเขาไม่ชอบอากาศแบบไหนคะ
ผักหวานถ้ามันไม่เป็นโรคมันก็ง่ายๆ <laughs> มันติดที่ว่าเป็นเชื้อราอย่างเดียวถ้าดูแลถึงก็ไม่เป็น
คุณพี่มีรายได้จากการขายผักหวานดีไหมคะ และเอาไปส่งขายที่ไหนคะ
อากาศแบบฝนตกเยอะๆไม่ชอบก็ดีนะ ปีนี้ดี เพราะว่าช่วงนี้มันโลละ50มีแม่ค้ารับส่งไปส่งแม่ค้าแม่ค้ามารับที่บ้าน2 เจ้า มันเพิ่งจะขึ้นมาช่วงเนี้ย ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยพอหน้าร้อนๆนะมันจะถูกหน่อยแต่ถ้าหน้าเนี้ยมันจะ แพงตลอดแต่ถ้าหน้าร้อนยอดมันเยอะมันก็จะถูกไง
คุณพี่มีวิธีการดูแลผักหวานยังไงบ้างคะ
ให้น้ำวันละหน แล้วก็ปุ๋ยก็10 วันใส่หนหนึ่ง
คุณพี่มีต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาประมาณเท่าไหร่คะ และตอนนี้มีโรคแมลงกวนเยอะไหมคะ
ค่าปุ๋ย ใส่รอบหนึ่งก็ ไม่ถึงกระสอบอะ ทั้งไร่เลยจ้ะใช่ทั้งไร่เลยไม่ถึงกระสอบ ฉีดยา ให้ฮอร์โมน นานๆใส่ที เนาะมันจะเป็นพวก แมลง ไอ้เนี่ยเพี้ย ถ้าหนอนไม่ค่อยมี มีแต่เพลี้ยมากกว่า ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ใช้ฮอร์โมนช่วยบำรุงด้วย พี่ใช้อะไรอยู่คะ
กรีนนาโนจ้ะ ดูโทรทัศน์
ทำไมคุณพี่ถึงตัดสินใจสั่งกรีนนาโนมาใช้ล่ะคะ และตอนแรกกลัวโดนหลอกไหมคะ
อ๋อ ตอนนั้นเห็นเขาปลูกกุ้ยช่ายในโทรทัศน์ก็เลยสั่งซื้อ <laughs> ดูว่ามันเขียวไง มันไม่เป็นโรค ดูเหมือนว่าไม่เป็นโรคเขียวก็เลยซื้อเลย โทรสั่งเลย <laughs> ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอก เพราะลองยามาทุกอย่าง <laughs> กลัว เสี่ยงไง เพราะว่าเซลล์ก็มาทุกวัน แต่ว่าก็เสี่ยงสั่ง ใช่ เซลล์ยายี่ห้ออื่น
ไม่ลองเสี่ยงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าของถูกและดีมีอยู่จริง ใช่ไหมล่ะคะคุณพี่ แหม ขนาดเซลล์ยายี่ห้ออื่นมาขายให้ทุกวันยังไม่เชื่อ แล้วทำไมคุณพี่ถึงเชื่อในสิ่งที่เห็นในทีวีล่ะคะ
เราดูจากใบมันไง ดูจากสีที่ใบมันอะ ก็เลยโทรสั่ง <laughs>
แน่นอนละค่ะ ของดีจริงไม่ต้องพูดเยอะ ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์กันจะดีกว่า พอใช้กรีนนาโนไปแล้ว มันเห็นผลดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันก็เขียวขึ้น แล้วยอดมันก็ดกขึ้น มันแตกยอดเยอะขึ้น เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เวลามันแตกมาหักปุ๊บมันก็จะแตกขึ้นมาอีก แตกเร็วขึ้นกว่าเดิม กิ่งหนึ่งปกติมันจะได้ยอดหนึ่งใช่ป่ะ นี่บางกิ่งก็ได้2ยอด อวบขึ้น ใบก็ดีขึ้น เมื่อก่อนตอนนั้นที่เล็กๆนั้นเพี้ยมันจะลงไง มาใช้ตัวนี้เพี้ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
พอใช้กรีนนาโนไปแล้ว คุณพี่ได้ประหยัดปุ๋ยลงบ้างไหมคะ
ก็ประหยัดลงนะ เมื่อก่อนใส่เกือบลูก เดี๋ยวนี้เหลือ 30 โลต่อลูก ลูกมัน 50 โลอะ
โอ้โห ปุ๋ยลดลงเกือบครึ่ง แบบนี้กำไรก็เหลือเพียบเลยใช่ไหมคะวิธีการปลูกผักหวานยากไหมคะ
ไม่ยาก จิ้มพันลงไปแล้วก็ปลูกได้ ก็เป็นเลยอะ ถ้ารดน้ำบ่อยๆอะ ใหม่ๆต้องรดน้ำบ่อยๆ ชอบดินเหนียว อากาศปกตินี่แหละ มันชอบหน้าร้อนมากกว่านะ แต่ถ้าต้องให้มันเป็นแล้วอะ ถ้าหน้าหนาวยอดมันจะไม่พุ่ง ชอบร้อนมากกว่าหนาว ถ้าหนาวยอดมันจะหด
ถ้ายอดมันหดจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องซื้อยายืดใส่ให้มันยืด ส่วนมากเขาจะใช้กับพวกผักใบ พวกใบกุ้ยช่าย พวกอันเนี้ย พวก ผักบุ้ง นั่นแหละยืดให้ต้นมันยาวให้ข้อมันยาว
เห็นบอกว่าผักหวานจะมีปัญหาเชื้อราลง ปัญหานี้มันเป็นลักษณะยังไงคะ และเรามีวิธีแก้ปัญหาเชื้อรายังไงบ้างคะ
มันก็ต้องใช้ยาเชื้อรานั่นแหละฆ่ามันถึงจะหาย ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเลย มันน้อยก็เลยยังไม่ลงมัน มันมีแต่ว่ามันน้อยไงก็เลยยังไม่ได้ลงมันไง มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยไง มันเหมือนว่าต้นมันจะยุบลงไปอ่ะมันถึงจะ ไอเนี้ย แล้วเราก็ใช้วิธีตัดกิ่งออกมาอย่างนั้นอ่ะ ทิ้งใช่นะแบบนั้นอ่ะแบบข้างนอกนะ ตัดเกือบถึงโคนอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ให้เราเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งคือว่าเนี่ยมันถ้าต้นมันสูงใช่ป่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดแค่ประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกใหม่อีกรอบหนึ่งเราก็ไม่ต้องปลูกใหม่ เพราะว่าเป็นการควบคุมต้นไม่ให้มันสูงเกินเราจะได้เก็บง่ายไง
คุณพี่เก็บได้ประมาณกี่กิโลต่อวันคะ และขายได้วันละเท่าไหร่คะ
ต้องส่งไหมคะ2เจ้าวันหนึ่งเจ้าละ10โลเช้าเย็น วันละ20โล ตอนนี้โลละ50ก็1,000 กว่าบาท ถึงมั่งไม่ถึงมั่งแล้วแต่ยอดแล้วแต่ยอดถ้ายอดเยอะก็เก็บแม่ค้าเพิ่ม
โอ้โห รายได้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีรายได้วันละเป็นพัน ทำผักหวานกันแบบสบายๆ นั่งนับเงินกันแบบชิวๆ แบบนี้ใครบ้างล่ะคะ ที่จะไม่ติดใจ แม่ค้าเขาชอบยอดแบบไหนคะ
เขาจะชอบยอดแบบอวบๆเนี่ยเขาเด็ดแค่เนี้ย เนี่ยเขาเด็ดประมาณนี้แหละ <laughs> ก็มันเปาะไงขายดีช่วงนี้ขายดีส่วนมากก็ผัดน้ำมันแกงเลียงอะไรเงี้ย
คุณพี่พูดมาขนาดนี้ หนูอยากจะเก็บยอดผักหวานอวบๆใหญ่ๆ เอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วล่ะค่ะ คุณพี่ช่วยพาหนูไปเก็บผักหวานหน่อยนะคะ
มาพาไปดูยอดมาทางนู้นยอดสวยๆ
โปรโมชั่นถูกและดีมีอยู่จริง ซื้อกรีนนาโนแคปซูล 1 กระปุก ปกติราคา 3,000 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท ซื้อกรีนนาโนชนิดน้ำ 4 ขวด ปกติราคา 3,960 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท
ก็ดูรายการโทรทัศน์มาเรื่อยๆ เอ๊ะ เห็นเขาประกาศว่ามันจะดีหรือเปล่าวะ ลองใช้ดูซิว่าก็2 ปีแล้วอะ ก็ดูมาเรื่อยๆ พอเปิดเห็นก็ดูว่า เออ เขาฉีดผัก ฉีดข้าวได้อะไรได้อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวลองโทรสั่งดูซิว่ายังไง ก็เห็นเขาข้าวเขาได้ดีก็เชื่อนะ นี่แบบพี่เองชอบลองของใช้อะ เรื่องยาอะไรเนี่ยชอบลองอย่างเงี้ย ก็น้ำหนักดี ไม่แพงอะแต่ใจพี่เองนะว่าไม่แพง ก็พวกแมลงพวกต้นเขาแข็งแกร่งดีอะไรดีอย่างเงี้ย แล้วรวงดีเม็ดใส ใช้ครีมนาโนเนี่ยมาตลอดคุ้มนะแต่ว่าผลผลิตข้าวเราก็เพิ่มขึ้นเยอะอะปุ๋ยก็ลดลงเยอะก็ ว่าดีอะดีสุดๆเลยอะ เม็ดแก่ง น้ำหนักดีใช่เราพอใจมากอะเพราะว่าใช้ตัวนี้มาครีมนาโนเยี่ยม
ยอดเล็กๆมันจะแตกแขนงออกมาอ่อนๆอ่ะมันจะมีแล้ว ดอกมันก็ไม่ร่วงไม่อะไรเลยแค่2 วันเนี่ยมันโตขึ้นอีกเยอะ ครับผิวมันจะใสเลย ผมก็ชอบอ่ะพอฉีดแล้วเจ้านี้เขาเดินมาดูโอ้ยผิวนี่สวย <laughs> และอีกอย่างหนึ่งชอบใจอย่างแมลงนี้ ไม่เข้าเลยไม่มีเลย ธรรมดาปราบยากแมลงเนี่ยประทับใจที่ว่าฉีดแล้วแมลงไม่มีลูกโตไวครับเพี้ยนี่หมดเลยเพี้ยแมงวีขาวนี่จะไม่มีเลย แต่ก่อนนี้เยอะฉีดยาแรงๆไงก็ฉีดก็ไม่อยู่แต่พอฉีดนี่เข้าไปแล้วมาดูนี่จะเกลี้ยงเลยไม่มีเลยเนี่ยถ้าใช้นี่แล้วจะได้ผลแน่นอน 100% แต่ผมต่อไปนี่ผมไม่เอาอย่างอื่นแล้วเพราะผมได้ดีอันนี้ผมก็ต้องเอาอันนี้แหละครับ กรีนนาโนนี่เยี่ยมใช้แล้วแมลงไม่มีเลยแมงวีขาวแต่ก่อนผมปราบมานานแล้วไม่เคยหมดพอใช้นี่แล้วไม่มีเลยตอนนี้ผมชอบดี เยี่ยม
คุ้มมากขึ้นเมื่อซื้อกรีนนาโนครบ 3,000 บาท ลดสุดขีดจ่ายเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้น รับของแถมไปเลยฟรีๆ กระเป๋าผ้า 1 ใบ มูลค่า 250 บาท พิเศษสะสมยอดครบ 5,000 บาท แถมฟรีไปเลย เสื้อแขนยาว 1 ตัวฟรีๆ รีบๆ ก่อนของหมดนะคะ สนใจโทร 02 104 9999 085 776 0707
เป็นยังไงบ้างผักหวานพี่ยอดอวบไหมล่ะ
โอ้โห ผักหวานของคุณพี่ยอดอวบแตกยอดดีมากๆ เอาไปผัดน้ำมันหอยทั้งหวานทั้งอร่อยแล้วล่ะค่ะ ทำไมผักหวานในสวนของคุณพี่ถึงได้ยอดอวบขนาดนี้ล่ะคะ
อ๋อพี่ใช้กรีนนาโน ก็ช่วยได้นะ ฉีดแล้วมันก็แตกยอดดีแล้วมันก็ ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่ ช่วยแตกยอดช่วยขยายกอเพราะมันพอยอดนี้แตกไปมันก็ขยายไปเรื่อยๆไง ขยายกิ่ง
ผักหวานป่ากับผักหวานบ้านแตกต่างกันยังไงคะ และรสชาติมันแตกต่างกันไหมคะ
ก็รู้จักแต่ผักหวานนี้กับผักหวานป่าแค่2 พันธุ์มีผักหวานบ้านกับผักหวานป่าผักหวานป่ามันจะเป็นใบเล็กๆแต่ผักหวานบ้านมันจะเป็นอย่างเงี้ยรสชาติเหมือนกันไหมผักหวานนี่มันจะมีกลิ่นมากกว่าผักหวานป่าผักหวานบ้านดูแลง่ายกว่า
แต่ละพันธุ์มันปลูกยากง่ายแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ผักหวานบ้านปลูกง่ายกว่าไม่ขึ้นผักหวานป่ามันต้องปลูกชายเขาใช่แต่ผักหวานบ้านปลูก ดินเหนียวดินทรายก็ได้นะ
คุณพี่ช่วยแนะนำเคล็ดลับการปลูกผักหวานให้คนที่สนใจปลูกหน่อยค่ะ
เริ่มต้นก็คือต้องซื้อพันธุ์นะคะซื้อกิ่งอ่ะแล้วก็มาปักแต่ก่อนซื้อมาจากบ้าน ข้างบ้านเนี่ยเขาขาย แล้วก็มาขยายเองได้รุ่น2ก่อนปลูกต้องไถปักได้เลย รดน้ำแล้วก็ปักได้เลยประมาณ2 เดือนกว่าๆก็เก็บได้เลย รอบแรกมันจะเป็นยอดเล็กๆพอเก็บไปเรื่อยๆมันจะยอดใหญ่เอง มันจะใหญ่ขึ้นเอง
ผักหวานมีอายุประมาณกี่ปีคะ
ส่วนมากได้ประมาณ10 เดือนหรือถึงปีเนี่ยเขาก็จะตัดแต่งใหม่แล้วมันก็จะใช้ตอเดิมนี่แหละ แตกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจะรอบ2นะถ้าอยู่คือไม่ต้องลงทุนใหม่ แต่ถ้ามันเสียคือมันเป็นเชื้อราก็คือต้องไถทิ้งแล้วปลูกใหม่ไม่เราก็ตัดต้นเชื้อราออกถ้ามันลามเยอะๆคือถ้าเรามันเหลือน้อยคือเราไถยกแปลงเลยง่ายกว่า
เรียกได้ว่าลงทุนปลูกครั้งเดียว เก็บขายได้ตลอดปี แค่เราดูแลไม่ให้มีเชื้อรา จะได้ไม่ต้องไถทิ้งแล้วปลูกใหม่นะคะ นอกจากเชื้อราแล้วมีโรคแมลงกวนบ้างไหมคะ และมันจะมาทำลายผักหวานของเรายังไงบ้างคะ
ส่วนมากมันจะมีเพี้ยไฟอย่างเดียว มันยอดมันจะหยิกๆก็ลามแต่ในดงนี่แหละก็ฉีดยาให้มันหนเดียวมันก็หายมันก็เหมือนเดิมช่วงนี้ไม่เป็น เวลาอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็ฝนลงมานั่นแหละ คือเป็นที่อากาศปิด ร้อนแล้วอากาศปิดกระทันหันนะมันจะเป็นเชื้อรามันจะเป็นเพี้ยไฟ ร้อนๆเนี่ยไม่เป็นไรถ้าฝนลงมาคือเป็นเลย ก็เจอเพี้ยไฟนี่แหละ เพี้ยไฟกับยอดไม่ยาวคือไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดคือยอดมันจะสั้นเจอช่วงนั้นคือไม่มียอดไม่ยาวอ่ะ เพราะว่าช่วงที่ว่าฝนตกเยอะๆน่ะ มันไม่มีแดดเลยไงก็เลยไม่ยาว
แบบนี้ก็แย่เลยนะคะ เพราะอากาศบ้านเราแปรปรวน บางวันร้อนจัด บางวันไม่มีแดด ก็จะทำให้ผักหวานมีปัญหา และคุณพี่แก้ปัญหายอดไม่ยาวยังไงบ้างคะ
ก็ฉีดยา ฉีดกรีนนาโนนี่แหละให้มันยาว
เรียกได้ว่ากรีนนาโนเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ผักหวานของเราแตกยอดได้ดี พร้อมส่งขายได้ทุกวัน ตอนแรกที่สั่งกรีนนาโนมา คุณพี่คิดไหมคะ ว่ามันจะได้ผลดีขนาดนี้
คิดว่าไม่ได้ผลหรอกลองสั่งดู <laughs> ก็เลยลองสั่งดูมา
คนแถวนี้เขาใช้กรีนนาโนบ้างไหมคะ
ไม่มีนะไม่เห็นมีใครใช้เลยนะแถวนี้ไม่ค่อยมีเพราะว่าแถวนี้เขาปลูกกันเกือบทุกดงใช่ผักหวานมันจะเป็นระดับนี้เกือบทั้งหมด น้อยบ้านที่จะแมงวีขาวลงก็คือต้องไถทิ้ง
แมลงหวี่ขาวมันเกิดจากอะไรคะ และคุณพี่ได้ตัดแต่งกิ่งบ้างไหมคะ
มันก็เกิดจากเพี้ยนี่แหละแล้วมันก็แบบมันเกิดจากไอเนี้ยต้นมันสูงเกิน แล้วเขาไม่ได้ตัดถ้าไม่แต่งคือตัดทิ้งเลยถ้าแต่งไม่ทันอะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็คือไถเลยง่ายกว่ามันจะอยู่ใต้ใบใช่ ยังไม่ได้แต่งเพราะว่ามันยังไม่ได้กำหนดแต่งมันยังไม่ได้ครบ8 เดือน ยังไม่ได้ปีอ่ะยังไม่ชนปีอ่ะ
การตัดแต่งกิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะผักหวานเขาจะไม่ชอบที่อับชื้น ซึ่งเป็นสาเหตุของแมลงหวี่ขาวนั่นเอง คุณพี่มีระยะการใส่ปุ๋ยและฉีดกรีนนาโนยังไงบ้างคะ
10 วันใส่หนหนึ่ง7 วันฉีดหนหนึ่ง ใช้แค่ปุ๋ยกับกรีนนาโน2 อย่างจ้ะ
คุณพี่ตัดผักหวานได้วันละกี่กิโลคะ
เก็บทุกวันวันละ20 ฟโลช่วงเนี้ย ไม่ต้องคัดจ้ะเก็บแล้วชั่งใส่กิโลได้เลย
โอ้โห ได้วันละ 20 กิโล กิโลละ 50 บาท คิดคิดดูแล้วมีรายได้วันละเป็นพัน แต่ใช้ต้นทุนเพียงน้อยนิด ขอบอกได้เลยว่า ปังปังปัง สุดๆ เลยล่ะค่ะ แม่ค้าที่เขามารับที่สวน เขาจะไปส่งขายที่ไหนต่อคะ
เขาก็ไปส่งแม่ค้าต่ออีกทีแต่ว่าโลเท่าไรไม่รู้ไงตลาดนครปฐม ตลาดปฐมมงคลอะ แล้วแต่แม่ค้าบางคนก็ไปกรุงเทพ มีแต่เจ้าประจำต้อง ถ้าจะปลูกต้องหาแม่ค้าก่อนอะ แม่ค้าหายาก ผักหวานมันเป็นผักที่ว่า ต้องมีแม่ค้าอ๋อพี่ส่งผักแม่ค้าเขาอยู่แล้วเขารับซื้อพอดีก็เลยได้ปลูกได้เลย
เมื่อก่อนคุณพี่ปลูกพืชอะไรอยู่คะ และได้ฉีดกรีนนาโนหรือเปล่าคะ
เมื่อก่อนก็ทำกุ้ยช่ายทำผักทั่วไปนั่นแหละจ้ะ ไม่ได้ฉีด
คุณพี่เริ่มใช้กรีนนาโนมานานหรือยังคะ และตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะสั่งซื้อกรีนนาโนมาใช้
เพิ่งจะเมื่อสิงหาที่โทรไปสั่ง โอ้โหไม่นานเท่าไหร่หรอกพี่ดูโทรทัศน์พี่ตื่นมาพี่เห็นพี่ก็เลยสั่งเลย <laughs> ไม่ได้คิดเยอะพี่เห็นว่ากุ้ยช่ายมันเขียวแล้วก็เพราะว่ากุ้ยช่ายทุกดงส่วนมากตอนนั้นมันเป็นโรคหมดเลยพี่เห็นพี่ก็เลยโทรสั่งปุ๊บเลย ดูดาวเรืองคนไอ้วันนั้นน่ะดูมันออกกุ้ยช่ายแล้วก็ออกดาวเรืองก็เลยโทรสั่งเลย <laughs> เพราะพี่ปลูกด้วยไงพี่ปลูกดาวเรืองด้วยไงก็เลยเอ้ย ลองดู
คุณพี่คิดว่าการใช้กรีนนาโนมันคุ้มค่าไหมคะ และแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่คุณพี่เคยใช้มายังไงบ้างคะ
ก็คุ้มอ่ะเพราะว่า ยาทุกตัวมันก็ราคาไล่เลี่ยกันหมดนั่นแหละ ก็เลย ใช้ได้อยู่เคยใช้อยู่ พอใช้ไปใช้ไปมันจะลดน้อยลงอ่ะประสิทธิภาพอ่ะ คือว่าฉีดไปมันจะดื้ออ่ะมันจะดื้อยามันจะไม่ยาวไม่เหมือนเดิมอ่ะฮอร์โมนเหมือนกันพอใช้ไปมันจะดื้อนะ
ต้องขอบอกเลยว่ากรีนนาโนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ใช้แล้วเห็นผลจริงอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีดื้อยาแน่นอนค่ะ รู้สึกว่าคุณพี่ประทับใจในตัวกรีนนาโนมากๆเลย คุณพี่ประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ใช้แล้วเขียว แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่ ช่วยได้จ้ะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ต้นอวบยอดอวบขึ้นจ้ะใส่ปุ๋ยน้อยลง แล้วก็ไม่ต้องฉีดยาบ่อยแต่ฉีดปกติตามรอบอะชุดต้องพี่สั่งตั้งแต่สิงหายังไม่หมดอะเหลือขวดนี้ขวดหนึ่งกับอันนี้กระปุกครึ่งกระปุก
โอ้โห เรียกได้ว่าประหยัดต้นทุนแต่ผลผลิตเพิ่ม แบบนี้จะไม่ให้รักไม่ได้แล้วนะคะคุณพี่ คุณพี่คิดว่าการใช้สารอินทรีย์มันดีกว่าสารเคมียังไงบ้างคะ
ดีกว่าคือไม่ต้องไอ้นี่ไงไม่ต้อง เอาสารพิษเข้าตัวดีกว่าเพราะไม่ต้องใช้สารพิษเข้าตัวถ้าฉีดประจำมันจะอยู่เลยไม่ต้องใช้เคมี ปลอดภัยปลอดภัยของพี่ไม่ได้ฉีดอ่ะของพี่ลดไปเลยอ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันดีกว่ายังไงอ่ะ <laughs> ส่วนมากคนเขาจะใช้เป้ฉีดใช่ปะล่ะแต่ว่าพี่ใช้ลดไปกับสปริงเกอร์ไงดีไง ดีกว่ากินยามันจะเบากว่าสารเคมี
คุณพี่ช่วยเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทางบ้านให้หันมาใช้กรีนนาโนหน่อยค่ะ
ฝากให้ช่วยซื้อ สารกรีนนาโนจ้ะ ใช้แล้วดีจริงๆ กรีนนาโน เยี่ยมใช้แล้วรวย
วันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สายฝนมากๆเลยนะคะ ขอให้ผักหวานขายได้กำไรดีๆเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม รายได้ดีขนาดนี้อยากจะหันมาปลูกผักหวานเหมือนพี่สายฝนบ้างหรือเปล่าคะ วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยาก แค่ดูแลไม่ให้มีเชื้อรากวนก็หายห่วง เพราะผักหวานบ้านนั้นปลูกง่ายราคาดี เพียงแค่เรามีใจรัก ใส่ใจดูแลเอาใจใส่เขาอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมตัวช่วยสำคัญอย่างกรีนนาโน ใครที่สนใจอยากลองใช้อยู่แล้วก็ รีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะของถูกและดีมีอยู่จริง สำหรับวันนี้รายการกล้าลองของดีหมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ